อ่า น้องกุ้งน้องก้อยเป็นเจ้าของที่ดิน นี่เรียบร้อย
ครับ เอฟ ซี คือสิเข้าใจอย่างเนาะเพราะว่า
แม่นแม่นแล้วก็ใบที่ซองนี่แม่นใบอันนี้นี่คอยมอบกรรมสิทธิ์ให้เจ้าแล้วนี่ หนังสือยั่งยืนมอบกรรมสิทธิ์ที่ดินนี่พี่น้อง
โดยมีลายลักษณ์อักษรลายเซ็นคักแน่
แม่นลายเซ็นมีอ่าโปรมือน้องกุ้งน้องก้อย ข้างนี้มีแต่หักษาเอาเด้ออย่าให้มันถึกน้ำถึกหยังประมาณนี้แหละเนาะเป็นเจ้าของ
โดย สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้อง ว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตูบี้ ปันสุขอีกแล้วพี่น้อง โดยมาพบมาพ้อกับน้องตูบี้มื้อนี้ก็ อ่าน้องตูบี้กับอ้ายตุสิทธิ์เนาะก็ได้เดินทางมา ทางบ้านอ่าดงพุงคือว่าบ้านน้องกุ้งน้องก้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือมื้อนี้ก็มากันสองตู้พี่น้องเอ้ย ไอ้ตู้คำเพิ่นคาเวียกยากเวียกเพิ่นก็เลยว่าบ่ได้มา ทางน้องตูบี้กับแม่ตุสิทธิ์ก็ มาสองคนเนาะขี่รถใหญ่มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่า ก็คือว่ามา บ้านน้องกุ้งน้องก้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่บ่ได้เห็นน้องเพิ่นก็ หลายมื้อหลายทิศเติบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางทีมงานเราก็ อ่ายากหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยก็คือ รู้ๆกันแหละเนาะ มาจากอ่าเวียกทาง บ้านจากบ้านสาวบัวบ้านน้องนุ่น แล้วก็มา บ้านเอื้อยเต้าเพิ่นเนาะที่กำลังจะเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า คือว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเข้าเรื่องเนาะ ทางน้องตูบี้กับไมตุซิดก็ จะมา เอาใบที่ดินคือว่าโฉนดที่ดินมาให้น้องกุ้งกับน้องก้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็คล้ายๆอันเดียวกันกับอ่าของน้องน้องหลาน้องหลาที่ ทีมงานเราเอาไปให้น้องเพิ่นเมื่อวานนี้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็อันน่าจะอันเดียวกันกับตัวนั้นเนาะ ซั่นก็เดี๋ยวน้องตูบี้ก็สิเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะน้องเพิ่นก็ แหละอยู่ทางเรือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ถึงเรือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยร่ำรวยเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเดินทางตลอดปลอดภัยบุญรักษาพระคุ้มครอง ฮะ ก่อนสิไปพี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้น้องตูบี้นำเด้อพี่น้องเพื่อสิได้มีกำลังใจเนาะไปเฮ็ดคลิปแล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่เพิ่นทุกข์เพิ่นยากต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าน้องตูบี้บ่มี เอฟ ซี บ่มีพ่อแม่พี่น้องก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อที่น้องตูบี้พัฒนาเว้าเก่งกว่าเก่านี่แหละพี่น้อง <laughs> เอาซะเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าหลายก็เดี๋ยวเนาะพี่น้องสิรำคาญเนาะเดี๋ยวซั่นเข้าไปเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะไปอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะทางน้องตูบี้ก็ได้เอิ้นน้องเพิ่นมานั่งอยู่ลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าอยู่ลุ่มกกมะขามมันห่มเย็นพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็เป็นประตูห้องน้ำที่ทีมงานทำมาแป้งให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาไม้ค้ำไว้นั่นนี่เด้ใช้ได้อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้าเดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าไปถามน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะประตูเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อืมและน้องเพิ่นก็นั่งท่าอยู่ห่มพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องอ่าเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะอืมหลังคาก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะห้องน้ำเพิ่นนี่โอ้ถือว่าอันตรายคันว่าใส่หลังคาก็บ่ฮู้สิใส่แนวใดเนาะพี่น้องเพราะว่าปูนที่กำแพงเครือพานี่เพิ่นก่อนี่มันแตกเบิดเลยนี่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อ่า
ที่เป็นที่เจ้าเนาะ
เทคานเนาะพี่น้องเนาะ
ของน้ำแต่ง
<laughs> สบายดีเด้อไอ้ตุซิดสบายดี
เอา สบายดี เอฟซี น้องตูบี้เด้อสบายดีของน้ำแต่งได้นี่เนาะ
โดยสบายดี แม่น <laughs> จะแต่งให้มื้อหน้าแล้วมื้อ <laughs>
เรื่อง เรื่องเอาไม้ค้ำเอาเนาะคือว่ามันเฮ็ดอย่างไรบ่ได้เลยพี่น้อง
แม่น
คำว่าเฮ็ดอ่าคือว่าคันว่าขึ้นนั่งขึ้นหยังนี่มันสิคุลงมาเบิด
คันว่าเฮ็ดนี่ต้องได้เฮ็ดใหม่เพิ่นเลย
คือว่าได้ฮื้อฮื้อออกมาเบิดเนาะ
แม่น โดย
หรือว่าน้องตูบี้สิเสี่ยงชีวิตขึ้นไป
<laughs> โอ้ย
ตอกหลังคาให้น้องบ่
ขนาดคอยตอบมื้อน่ะบาทเดียวยังคุโคบโลด <laughs> ดินบล็อกมันคุโคบลงเลยเพราะว่ามันบ่มีอัน
ไปยังคุลง <laughs> มันเบิดอายุเลย
แม่นก็เพิ่นบ่ได้เทคาน
คานกลางบ่
โดยคานกลางกลางเทิงเพิ่นก็บ่ได้เท
คันน้องตัวบี้คันขึ้นไปนั่งนี่คิดว่าเป็นจังได
โอ้ข้อยบ่กล้าขึ้นเนาะข้อยกะ <laughs> ถ้าตอกก็ซื้อยังคุโคบโลด
คุบ่ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าคันไม้อยู่เทิงน่ะพี่น้องคอยเอามือยู่ขึ้นยังมันยังออกเบิดแหละ
ออก ดอนออกหมดแล้ว
อ่าอ่าจะว่าจังใดเนาะ
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพิ่นก็ใช้ได้อยู่
หลายเวียกหลายเวียก
<laughs> ก็พอได้บังอยู่เนาะ
หลายเวียกก็มาพร้อมกันเลยพี่น้องตักอ่าของน้ำน้องเต้าอีกหลายอย่างหลายอย่างช่วงนี้
<laughs> เอ้า
มีภารกิจหลายอย่างต้องเคลียร์ไปทีละเรื่องเนาะอ่ะ
แม่น
ตอนนี้มาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนพี่น้องเรื่อง
คน
ใบตาดินเนาะ
โดยโอ้น้องเพิ่นก็นั่งท่าอยู่เนาะเอาสบายดีสบายดี
อ้าวสบายดีน้องกุ้งน้องก้อย
เออ
น้องหยังก็อันนี้แพตตี้โอ
น้องแพตตี้อื้ ม
ชื่อเป็นตาแพงเนาะแพตตี้
โดย
อืมนั่งอยู่นี่แหละเฮาก็ได้เนาะ
เอาบัดนี้นั่งใช้บัดนี้อืม
บ่ยาก
ข้อยก็นั่งนี่แหละอ้าว
อืม
อืมเป็นได้
จับ จับก่อนน้องตะบี
ฮะให้เขาจับกล้องให้บ่
จับก่อนหนึ่งสิเอาเอาไม้ให้ให้น้องผมเน็บก่อนเป็นบ่นี่เด้อใส่น้องกุ้งก็ได้อ่ะ
อืม
อ่าอันนี้เป็นนั่นแหละเรียบร้อยอ่า
เอ้าบ่ได้เห็นกันเป็นปีเนาะ
บ่ได้เห็นกันปีหนึ่งเนาะ
แม่นเป็นปี
ปีใหม่เลยเด้ปีนี้เนาะ
โดยเนาะ
บ่ได้เห็นกันแต่ปีสองพันสาม
สาวสามมันนี่ก็สาวสี่แล้ว
อ่า ปีนี้ก็สองพันสี่
อืมปีหนึ่ง
เป็นสาวขึ้นอีกปีหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าน้องก้อยยิ้มแน่บ่ดีใจเพราะที่ได้ที่ดินแล้วนี่อ่าคือคือหยังว่าสู่ฟังมึงฝันหยังบ่ฝันหยังบ่เมื่อคืนนี่ฮะบ่มีไปโรงเรียนอยู่บ่คู่มือนี่ยังไปอยู่
มีเรื่องคิดบ่ เพิ่นสิเซ็งแล้วบ่ซะ
แม่น สิเสังแล้ว
อืมเซ็งมื้อใด
อืม
ประมาณทิดนี้ บ่แม่นทิดนี้ก็ทิดหน้านี้
โอ้เซ็งภาคหนึ่ง
แม่น
อืม
บ่ได้ติดหนี้เพิ่นแล้วบ่ค่ารถ
บ่
อ่าไปใช้เพิ่นแล้วเนาะ
โดย
เมื่อนั้นก็ให้อ่าเอาให้น้องน้องกุ้งเพิ่มอีกมื้อนะเนาะ
โดย
ประมาณ สองพันห้าร้อย
อืม
จักว่าเบิดแล้วบ่จักบ่เบิดอ่าคือว่าแหละเนาะเงินน้องคำว่าความนั้นมันก็บ่ถึงคันว่าหลายแล้วน้องตัวบีเนาะ
แม่น
อ่า
พอจะได้ซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อเนาะมันก็เบิดแหละ
เป็นได้ช่วงนี้มีหยังสิเล่าสู่ฟังอยู่บ่ฮะปีใหม่เข้าดาวอยู่ใช้ปีใหม่
อยู่เรือน
อยู่เฮือน
อืม
พากันได้ได้หยังกิน
หมู่มาหลิ้นอยู่เรือน
หมูมันนั่งอยู่เฮือนเฮ็ดหยังกินเป็ดไก่
ซื้อลูกชิ้นหยังมาปิ้ง
อ่าซีนมาปิ้ง้
โอ
ตอนเข้าดาวเงินเงินยังอยู่บ่ที่เอาให้คือสิยังอยู่แล้วตอนนั้นเนาะ
ยัง เพราะว่าบ่ได้ซื้อแต่กี้เดะ เงินหมู่กับเงิน
เฮาเป็นเจ้าภาพเนาะหมู่มาลินเฮาก็บ่ได้ซื้อ
โดย
เฮากระตูดอย่างเดียว
คือน้องตูบี้ตูดในซิไอ้ตูซิดเพิ่นเนาะ
แม่นบ่
<laughs> ตูดอย่างเดียว
อ่าปีใหม่เนาะมีของขวัญปีใหม่มาฝากคือสิ
โดย
คือฮู้แหละเนาะก็ได้โทรนัดกับน้องไปเลยเอาใบตาดินมาให้ใบซื้อขายมันเป็นใบซื้อขายเพราะว่าใบตาดินมันยังเพิ่นยังบ่ได้ออก
รอท่า
ยังถ่าแต่ว่าซ้ำว่าเป็นของเจ้าแหละอันนี้นะ
แม่น
เบิดแหละขั้นตอนสุดท้ายมีแต่ถ่า
ใบตะดินออก
ใบตาดินใบตาดินออกบัดนี้
อืม
เป็นได้แม่โทรมาอยู่บ่
โทร
โทรอยู่
อยู่เฮือนกับไผมื้อนี้
อยู่สามคน
สามไอ้น้องเอาแม่ตู้เพิ่นไปไสซะ
หางัว
หางัว
เรา
งัว
อืม
งัวเสีย
เพิ่นปล่อยแล้วเพิ่นก็ไปหา
บ่ปล่อยมื้อเช้านี่ แบบว่าปล่อยตอนเช้าแล้วตอนแลงไปหา คันหาบ่เห็นแหละกลางคืนเข้าสวนอ้อยเพิ่นแล้วสิเป็นโทษ
โอ
อ๋อมันไปกินอ้อยเพิ่นบ่
้
แม่น เพราะว่าสวนอ้อยมันหลาย
งัวไผงัว
งัวเลี้ยงให้เพิ่น ย้านมันเสียแล้วก็เลยไปหา
อืมจักโตอะนะ
เลี้ยง
ยังจักตุ
เหลือ บ่ งัวห้าตัวหกตัว
เลี้ยงปันกันบ่
อืม
แม่น
โอ้
ถ้าบ่ปันก็เอาเงิน
เวลา
หาบอนนั่งก่อนเด้อบาดนี้พี่น้อง
อืม
นั่งยังยอกรู้สึกว่า
เมื่อยเลยเนาะ <laughs> คือห้องน้ำชุเจ้านี้ยังเข้าได้อยู่บ่น้องล่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ได้เข้าได้
อ๋อยันว่าเห็นน้ำใหม่ค่ำเนี่ยบ่ได้เอาเข้าบ่ได้เข้าเลยเนาะ <laughs> อืม
เอาได้บอลนั่งแต่ค่อยบาดนี่นั่งสัมภาษณ์กันอยู่นี่แหละ คันค่อยสิไปนั่งอยู่หันยันไม่ฮัก
บ่ฮักดอก
บ่ฮักบ่
แม่นบ่ฮัก
มันสิง่ายแหละ
น้องตบีก็นั่งคักครับ
อืม
ถามหน่อยไหมน้องตบีมีหยังถามน้องเพิ่นปีใหม่เลย
เอาข้อยก็บ่ฮู้แนวสิถามคือกันแหละ
ข้าวเที่ยงพากันกินแล้วบ่
ยัง
ยัง
เหมือนเดิมค่ะ
บ่กินข้าว
อืมบ่กินข้าวเที่ยง
แม่น
โอ้
ปกติก็บ่อยาก
ข้าวเช้าก็บ่กินข้าวแลงก็บ่กิน
อ๋อ เป็นโรคกระเพาะนี่
ฮา
<laughs>
แหละแหละ
ปานนี้เราคงจ่อยส่ำเจ้าแล้วมั้ง
เออ โอ้
โรคกระเพาะทำ
กินแล้วบ่กินข้าวเที่ยงข้าวเช้า
และบ่กินยังอ้วน
อืม
กินหลาย
<laughs>
ปีใหม่แม่โทรมาลิ้นน้ำอยู่บ่
โทรมา
โทรเพิ่นโทรมาว่าจังได๋
เพิ่นก็โทรมาหลิ้นมาถาม
เพิ่นบ่ได้ชวนไปอยู่พุ่นบ่
บ่ เลาบ่ให้ไปเลาให้อยู่เบิ่งน้องสาว
โอ้
เพิ่นไปก็ไปเบิดซองไม่เท่าเนาะค่าไม่เท่ายากไม่เท่าเนาะ
แม่น
ถามน้องตบี้ถามนะแม่ถามยัง
ข้อยสิถามหยังกินข้อยลืมเลย
ขันมาสองคนนี่ยังบ่มีคำถามเลยมีเจ้ามีหยังถามข่อยอยู่บ่
<laughs>
ถามข่อยคืนแน่เลยให้แต่ข่อยถามอยู่เจ้าถามมึงดูถามข่อยมึงดูสิถามยังปีใหม่
มีแนวอยากถามสุข่อยบ่
อืม
บ่มีอืมคันเจ้าบ่ถามได้สิสิถามได้บัดนี้
ถาม
เจ้าหันถามเจ้าว่าคำถามเจ้าคำถามหนึ่งกี่นี่
<laughs> อืมข้อยลืมก็คิดบ่ออก โอ้เกิบน้องแพตตี้คือ
ท่วงเกิบบัดนี้ผมมีคำถามแล้วท่วงเกิบ
<laughs> บ่เกิบน้องเพิ่นคือเป็นนั่นนั่นน่ะนะโอ้
ไหน
เป็นเหล็กบ่เหล็กตะปูบ่คือหยังอะนะ
บ่
แนวมันน่ะว่าบ่
บ่ เขาเจ้าติดโบน่ะมันออก
อืมโบมันออกย้านว่าย้านได้เพราะมันเป็นอัน เหล็กตะปูบ่นะคือเป็นน็อตเนาะ
ยัน ยันแทงตีนบ่
แม่นยันผลลงไปเหยียบ
โอ้โหคนว่าเจ้าท่วงละล่ะเนาะ
ถอดออกก็ได้น้องล่ะ
ตุกเออลืมลืมบอกตุกคำไม่ได้มาเป็นยังมือนี่
เพิ่นบ่สบายเพิ่นคาเวียกเพิ่นบอกเพิ่นบอก
ก็ เป็นไข้เป็นไข้
โดย
อ่าไปฮอดแต่น้องซาครับ แม่น้องเต้าเนาะ
แม่นเพิ่นว่าสิมาพี่แต่เพิ่นบ่สบายเนาะ ก็เลยว่าได้มากับไอ้ตุสิทธิ์สองคนมื้อนี้ <laughs>
อยู่ใช้กินนี่คอยโทรหา
พาหมู่ไปเวียก อยู่แก่งกะเบา
แก่งกระเบา
อ่าไก่เติบ้
โอ พากันเทได้ไปนะ
ขี่รถหมู่ไป
อืม เอ้าบัด ผักอยู่เจ้ายังปลูกอยู่บ่
เบิดแล้ว
ปลูกแต่รกออกเบิดแล้ว
ลกเบิดเลย อืม
ไปขาย
เฮ็ดน้ำผัก
เฮ็ดน้ำผักแล้วก็คั้นส้ม
เห็ดหยังก็
อืมเฮ็ด
น้ำผัก
เห็ดหยังว่าเห็ดน้ำผัก
น้ำผัก ข่อยก็บ่ฮู้
เห็ดน้ำผักกินนี่
มันเป็นแบบใดน้ำผักนั่นน่ะ
แม่นแบบ อิหยังว่าเอามาตำแล้วก็เอาไปเคี่ยวหั้นนะ แล้วก็ ปะให้มันแห้ง เอามาตำแจ่วตำหยังก็ได้
อืม
เอาน้ำมันนะบ่
อ๋อ เอาไปตากแห้ง
เอาอ่าเอาไปตากแห้งให้มันแห้งก่อน
ผักนะ
แม่น ผักนะ
เจ้าเคยกินบ่อยตุสิทธิ์ข่อยคือบ่เคยได้ยิน
จาก
<laughs> เคยได้ยินแต่ส้มผัก ข่อยฮะ
ผสมผัก
เคยได้กินอยู่เนาะ
จะจักอยู่ แม่
เคยฮู้อยู่แต่อันนี้บ่ ยังก็น้ำผักบ่น้องพุ่นน่ะ
แม่น
น้ำผักเป็นแบบใดเด้เนาะน้ำผักนี่ <laughs> เอ้า
ปีใหม่แม่ฝากเงินมาให้อยู่บ่
บ่ เลาบ่ได้เฮ็ดเวียก เลาตก
ยังตกงานยังบ่มีเวียกเฮ็ดอยู่
แม่น เพิ่นหยุด เทื่อเพิ่นหยุดแต่โดนแล้วยังบ่ได้เฮ็ดอยู่
ห่วย คำว่าบ่มีเวียกเฮ็ดคือบ่กลับมาบ้านเฮาก่อนเนาะ
แม่น
แล้วก็เฮ็ดเวียก ปีกายนี้ก็เฮ็ดเวียกให้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าบ่จ่ายเงินเขาเจ้าไปเลย
โอ้
อ่ะมันก็บี้จับถาดดูบัดนี่ เอาอันนี้ให้น้องกุ้งน้องก้อยก่อน
โดย
ว่าเฮาสิมันสิช่วยเนาะ
แม่น
อ่า นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะเดี๋ยวสิอ่านสู่ฟังเด้อหน่อยหนึ่ง นะไปนั่งนำหน่อยหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวสิอ่านสู่ฟัง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพ วัฒนาถาวร เลขที่สิบสองนบ ใบยั่งยืนซื้อขายเนาะ
โดย
บิ ข้าพเจ้า เท่าสิทธิไซใจสว่าง อายุ คนใส่สามสิบห้าตัวนี้สามสิบเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผิด
<laughs> เมื่อวานเลยสามสิบสอง
แมน มัน <laughs> เพิ่นลงใช้ซีเมนต์เพิ่นลงใช้ชื่อเพิ่นเองเนาะไอโชว์เพิ่น
โดย แมน
อ่า สัญชาติลาวอาชีพ ค้าขายเนาะ อยู่หน่วยแปดมันโคงใหญ่นี่ ได้ตกลงเห็นดีเป็นเอกภาพระหว่างผัวเมียลูกเต้าและญาติพี่น้องในครอบครัว และซื้อขายดินตอนที่หนึ่งตอนหนึ่ง ตามใบตาดินเลขที่ อ่าตอนดิน อ่า สองสามสี่ ทิศเหนือ ติดกับนางเมฆ ทิศใต้ติดกับหอมทิศ ตะเวนออกติดกับเท่าสิทธิชัยใจสว่างเขายังอีกตอนหนึ่งเลยเนาะ
โดย
อันนี้นี่ ได้ขายดินตอนนั้นก้าว ให้แกขายหรือว่าเฮ็ดยกง่ายอะไรเนาะ
แมน
มอบให้อะไร ให้แกนางกุ้งกุ้งแก้วบ่ กุ้งแก้ว สุกเกษมบวกกับนางก้อยสุกเกษมอายุสิบสี่ปีสัญชาติลาวอาชีพนักเรียน อ่า ประมาณนี้แหละเนาะน้องตัวบี้เนาะ
โดยก็คือสิ
ก็มีลายเซ็นยั่งยืนคักแน่เด้อพี่น้องเด้ออ่าเซ็นยั่งยืนคักแน่
แมน
เนาะ
โดย
ยั่งยืนคักแน่ว่า อ่า น้องกุ้งน้องก้อยเป็นเจ้าของที่ดิน เรียบร้อย
ครับ เอฟ ซี คือสิเข้าใจอย่างเนาะเพราะว่า
แม่นแม่นแล้วก็ใบที่ซองนี่แม่นใบอันนี้นี่คอยมอบกรรมสิทธิ์ให้เจ้าแล้วนี่ หนังสือยั่งยืนมอบกรรมสิทธิ์ที่ดินนี่พี่น้อง
โดยมีลายลักษณ์อักษรลายเซ็นคักแน่
เนาะ แม่นลายเซ็นมีอ่าโปรมือน้องกุ้งน้องก้อย คักแน่มีแต่หักษาเอาเด้ออย่าให้มันถึกน้ำถึกหยังประมาณนี้แหละเนาะเป็นเจ้าของ
โดย
บัตรบัตรใบตะดินออกและค่อยชี้โทรบอก โทรบอกหรือว่าบางเทื่อก็สิเอามาให้เนาะ
โดย
อ่า ตามนั้นตามนั้นเนาะน้องตุบีเนาะ
แมน
ประมาณนี้เขาก็สิได้กลับก่อนเนาะเพราะว่า หิวข้าวบัด
โดย
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
นี่ก็เที่ยงเลยเนาะ
แม่นเขาเพิ่นกิน <laughs> เพิ่นบ่กินข้าวเที่ยง
สำน้องเพิ่นบ่กินข้าวเที่ยง
แม่นแต่เขากินได้เนาะ
<laughs> กินกินเช้าเพลแลง
อ่า
<laughs>
ดีใจอยู่บ่ได้
ดีใจ
ดีใจเนาะ อ่ามอบให้เลยเนาะบัดนี้เนาะ
แมน
เดี๋ยวค่อยมันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งอันนี้เป็นช่องเอกสารของค่อยเดี๋ยวค่อยจะไปเอาให้อยู่รถของเจ้าเนาะ อ่ะตัวนี้เก็บไว้ เฮ็ดอะไรสิเอาก่อนเอาเป็นเด็กดีอ่า อันนี้ก็คือพ่อหักเพิ่นอยู่ทางอ่าอเมริกาเนาะน้องตุบีเนาะ
โดยอยู่ทางต่างประเทศเนาะ
อ่า พ่อหักของน้องกุ้งน้องก้อยอ่าอยากเห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่ผู้เพิ่นซื้อให้นี่
อยากเห็น อยากเห็น
อันถ้าอยากเห็นเดียวปีใหม่เพื่อจะได้เห็นเพิ่นเด้อเพิ่นสิมาหาอ่าสิพามาหาเนาะ
โดย
เดี๋ยวฝากให้น้องกุ้งน้องก้อยขอบใจเพิ่นแน่อีหล่าขอบใจเพิ่นอะไรก็ได้เนาะว่าไปอวยพรเพิ่นปีใหม่แล้ว
ขอบใจพระเจ้าอวยพรอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี
เบิดแล้วบ่
นี่บ่
เอ้า
อ่า <laughs> รักษาไว้ดีเด้ออ่าเฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาประมาณนี้เนาะพี่น้อง
โดย
ดีใจอยู่บ่น้องตัวบี้เจ้ากะ
ข้อยก็ดีใจหั้นแหละดีใจนำน้องเพิ่น
เออ อืม
ได้ที่ดินเป็นอ่า
อ่ะประมาณนี้เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวชุมข่อยกะสิกลับก่อนบัดนี้เด้อจังใดกะปีใหม่แล้วอ่าขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
แม่น
อ่าสบายดีบัดนี้ละ
สบายดีอ่ะพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ทางน้องตุบี้ก็กับแม่ตุซิดก็มามอบมาเอาเอกสารซื้อขายที่ดินมาให้น้องเพิ่นถือไว้เองเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นของน้องเพิ่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็มีที่ดินเป็นของตนเองเป็นที่เรียบร้อยเนาะเอ้าจังไดก็น้องตุบี้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะขนาดน้องตุบี้เองก็ยังบ่มีที่ดินซ้ำพี่น้องเอ้ยยังบ่มียังเป็นของตนเองซ้ำน้องตุบี้ก็มีแต่ช่อง YouTube นี่แหละช่อง YouTube ก็ยังบ่แม่นของตัวเองเป็นของพ่อที่เพิ่นเซาเฮ็ดและให้น้องตุบี้มาเฮ็ดต่อเนาะเพิ่นเนาะถ้าหลายๆคนที่เพิ่นติดตามน้องตุบี้แต่ที่แรกก็อาจจะฮู้เนาะเพิ่นเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องตุบี้แต่ต้นจนจบและฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และก็เบิ่งโฆษณาให้น้องตุบี้นำเด้อเพื่อจะได้มีกำลังใจไปช่วยแลกคนต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายต่างประเทศที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานเฮาให้ทีมงานเฮามาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี